มาค่ะ
SunitJo Travel Channel ครับร้านป้ากบยำ 3 แซ่บนะฮะ สาขาขอนแก่นครับผม เอาคิวแรกเริ่มขึ้นนะครับ โอ้ลูกค้าเยอะมากวันนี้นะ
ฟิวค่ะ
อันนี้คิวแรกอยู่ด้านนี้เลยครับ
ประกอบเอา เรียงไว้ทางนู้นก็ได้จะ
ได้ได้ได้ วันนี้เป็นการเซตร้านเพิ่งจะเสร็จนะประมาณห้าโมงเย็นนะเนี่ย รู้สึกว่าคนเยอะมากนะ
ขอโซดาอีกค่ะ
หอยแครงเผ็ดกลางร้านได้พยายามพูดสั้นๆทานนี่กลับบ้านบอกด้วยครับ
กินในนี้ป่ะคะ โอ้
ทานนี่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 โอเค
ที่เสียงดังนิดนึง
ทานนี่เลย